อกับเงินหนึ่งพันบาทนั่นนะซื้อบัตรชิงรถหาบัตรนะครับ จังหวะอยู่ยังรอรับเงินหาเงินคือหลายหลา โอ้ยจะมันไปยืนอยู่สูง จับบังไฟถือบ้างไว้เนี่ย
มามามาครับแอดเทวดาขึ้นฐานแล้ว
ของ
เบิ่ง
ลูกหลานของพ่อแดนนี่ละนายบอ
มันอยู่ไกลแท้
แปดสิบเพียง
เฮ้ย
ขออนุญาตได้เด้อ
มันจะปล่อยเครื่องบิน
ทางน้องฟิล์มครับขยับเลยนะครับน้องฟิล์ม
ปล่อยจรวดตัวนี้
นี่เงินนี่ เงินสองกำปั้นนี่ มีผู้ใดเสียวยกมือนะครับยกมือท่าน อ่ะ เออนั่นนั่นไอ้ต้นนั่นเออไปสั่นสุดตัว นะ ครับขออนุญาตเด้อ น้องนุ่งลูกหลาน ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ไก่ได้หลายๆขอให้ทีมงาน เทพวิษณุ
สาม สองหนึ่งไป ไปลูกไป นี่ ที่นี่เลย
ด้านการตลาดของแอดเทวดาชุมชนหมู่เก้า ส่งเข้าประกวดโดยโดย คุณพ่อชุมชน ลงขัน ร่วมบริจาค
นะครับ กล้องบ่สามารถที่ส่อง